ฮัลโหลสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง The Rich Crypto นะครับ ในวันที่ 25 กันยานะครับ ก็เป็นไปตามที่คิดไว้นะครับ BTC ร่วงตุบลงมาที่ 26 เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาลุ้นกันต่อแล้วกันว่าจะลงอีกไหมนะครับอ่ะมาข่าวแรกก่อนนะครับ เขาบอกว่า Crypto Trader Shift Focus to 4 Altcoin นี้หลังจากที่ BTC วิ่งนิ่ง ๆ อยู่ตั้งนานนะครับ ก็อาจจะมี Link Theta Maker Arbitrum นะครับอ่ะเพราะว่า BTC ตอนนี้มีตุบลงมาแล้วนะครับ อยู่ในโซนนี้เนาะอ่ะก็รอดูกันไปก่อนนะครับ แล้วก็ในส่วนของเหรียญต่อมาก็คือเจ้า Chainlink นะครับ เพิ่ง break out ขึ้นมา ตรงนี้ไม่รู้จะ retest ก่อนค่อยไปไหม หรือว่าจะบินกลับไปเลยนะครับ ต่อมานะครับ Maker นะครับ ตรงนี้เราจะเห็นได้ว่า Maker เนี่ยมาพักฐานได้นะครับ ขึ้นมาปุ๊บแล้วพักฐาน แล้วก็พยายามที่จะไปต่อนะครับ คือถ้าสามารถ break high เดิมออกไปได้เนี่ย ก็มีลุ้นที่จะขึ้นต่อละกันนะครับ มองอย่างนี้นะ แต่ถ้าเกิดว่าหลุดต่ำลงมานะครับ กว่าแนวรับตรงโซนนี้นะครับ โซนประมาณ 1,050 ถึง 1,100 เนี่ยนะครับ ถ้าหลุดโซนนี้ไปอาจจะไม่สวยแล้วนะครับ อาจจะลงมาที่เดิม แล้วถ้าหลุด low เดิมนี่ไหลยาวเลยนะครับ ต่อมานะครับ คือเจ้า Arbitrum นะครับ Arbitrum ตรงนี้ถ้าเราเห็นสังเกตเนี่ยมันเป็น downtrend มาค่อนข้างนานนะครับ แล้วอยู่ดีๆ มันก็ปั๊มขึ้นมา แต่ว่ายังอยู่ในโซนใต้แนวต้านเดิมนะครับ ก็ต้องดูว่ามันจะสามารถกลับขึ้นมายืนอยู่บน 1 ดอลลาร์ได้หรือเปล่า ถ้ามันมายืนบน 1 ได้เนี่ยถึงจะเป็นสัญญาณไปต่อละกันนะครับ ส่วนเจ้า Theta นะครับ อันนี้downtrend นะครับ เพิ่งจะ break out ออกมา แล้วปั๊มขึ้นมาทุบกลับลงมานะครับ แบบนี้น่าจะเป็นอยู่ในโซนที่กำลังจะกลับตัวขึ้น มีสัญญาณในการ bull ขึ้นมานะครับของ RSI นะครับ ก็เป็นเหรียญหนึ่งที่ดูน่าสนใจแล้วกันนะครับอ่ะข่าวต่อมานะครับ US government shutdown loom fighting to know นะ about this week นะครับ ก็สัปดาห์นี้นะครับ BTC นะครับ drop ลงมาที่ 26K เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าสัญญาณเขาบอกว่าอะไรเดียpotential liquidate นะครับ ก็ อันนี้ 255 มันผ่านไปแล้วเนาะอ่ะอันนี้คือภาพรวมที่เขามองตอนนี้เนาะว่าขึ้นมาปุ๊บอาจจะย่อตกลงมาก่อน ซึ่งตรงนี้เขาก็อาจจะมองว่าย่อลงมา ตึกตักตึกตักแล้วก็ย่อมาแถวๆอาจจะสัก21,000 22,000ตรงนี้นะครับ potential ที่มองเอาไว้หรือเขา target ไว้ที่ 20,000 ก็ไม่รู้นะว่าจะมาถึงหรือเปล่านะครับ ถ้ามาถึง 20,000 ก็ ก็เจ็บจี๊ดเหมือนกันนะครับ ขึ้นไปทำไมวะ อะไรประมาณนี้เนาะ เออ ตอนนี้สัญญาณนะครับ Dead Cross อ่ะก็หลายคนเขาก็มอง Dead Cross ก็อย่างที่ผมบอกคือเวลาเกิด Dead Cross อ่ะ ส่วนมากกราฟมันจะวิ่งขึ้นมาหา Dead Cross ก่อน แล้วค่อยตกลงมา โดยหลายครั้งนะ แต่เวลาเกิด Bullish Divergence เอ้ย หรือว่าเกิดGolden Cross เนี่ย ร่วงตุบยับนะครับ แต่ถ้า Dead Cross นี่คือขึ้นไปปุ๊บแล้วลงต่ออะไรประมาณนี้เนาะ หรือบางครั้งก็ลงต่อเลยก็มีนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าสภาพตลาดตอนนั้นข่าวเละเทะขนาดไหน นะครับอ่ะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ซูมขึ้นมานะครับ อ่ะเขาบอกว่ามันลงมาถึงโซนที่น่าจะเป็นโซน manipulation แล้วนะครับ ก็ อาจจะเป็นโซนที่ ค่อยๆ sideway แล้วค่อยๆกลับตัวขึ้นก็ได้นะครับ ก็ อันนี้ก็อย่าไปเข้าข้างมันเยอะนะครับ บางทีมันก็ อาจจะ manip แล้วลงต่อ <laughs> ได้ไหมก็อาจจะได้นะ เออ นะก็ตรงนี้ อีกมุมหนึ่งนะครับ ก็คือลง retest แล้วก็เพื่อไปต่อเนาะแถวโซน25ก็คือมันยังไม่ทันจะไปเลยอ่ะ มัน test เสร็จแล้วมันยังไม่ทันจะขึ้นเลย มันกำลังจะลงต่ออีกแล้วนะครับ ก็ หลายมุมมองเนาะแล้วก็ในครั้งหน้านะครับใน1 November 2023 เนาะอันนี้ก็จะมี โอกาสขึ้นดอกเบี้ยอยู่ที่ 25.5%นะครับ อีก 74.5 คือคงที่อัตราดอกเบี้ยนะครับ ก็ เฟดบอกกูขอตึงไว้ก่อนละกันนะแล้วถ้ามันตึงๆอยู่ตรงนี้ปุ๊บแล้วเดือนหน้าเนี่ยเงินเฟ้อมันลดลงมันก็โอเคไง เออ มันก็ไม่จำเป็นต้องขึ้นดอกเบี้ยแล้ว เพราะว่าเศรษฐกิจถ้าขึ้นอีกก็พังแน่นอน นะครับ อ่ะจุดนี้นะครับเราจะสังเกตได้ว่าในอดีต 2018 เนี่ย มันทำ reverse ตรงนี้ แล้วมันก็ขึ้น retest แล้วมันก็ไปนะครับ ซึ่งตรงนี้จริงๆ มันก็ลักษณะคล้ายๆกันก็เหมือนเป็นการ retest อ่ะ ถ้ามัน retest ตรงนี้อยู่ ไม่หลุดก็อาจจะขึ้นต่อก็ได้ เนาะโซนตรงนี้นะครับเขาก็มีสัญญาณ bullish ขึ้นมา ตรงนี้ก็เหมือนเป็นสัญญาณ bullish เหมือนกันนะครับ แต่ว่า จะทุบหลุดหรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันดูอีกทีนึงแล้วกัน ถ้าหลุดไปแล้วก็ลงไปข้างล่างใหม่ <laughs> เออ แล้วกว่าจะขึ้นมาได้ก็อาจจะอีกหลายเดือนนะครับ เราก็ไม่รู้หรอกว่ารอบนี้มันจะมาเล่นมุกไหนนะครับ อ่ะ อีกมุมนึงนะครับ ตรงนี้เห็นนะสัญญาณ อาจจะค่อยๆไต่กลับขึ้นไปข้างบน อันนี้คือภาพมโนแบบชัดแจ่มมโนแจ้งมากนะครับ ก็ ลุ้นแล้วกันว่ามันจะมารูปแบบไหนเนาะมันมาได้หลายรูปแบบแหละ อะไรที่เราคาดเดาได้กับไม่ได้เนี่ย มันก็ นะประมาณนั้นนะครับ อ่ะ อันนี้ลืมไปว่าจะอ่านอะไรจำไม่ได้แล้ว อ่ะข้ามไปเลยแล้วกันนะ เขาบอก Data Show ว่า North เกาหลี Lazarus นะครับ เป็นกลุ่มแฮกเกอร์เนี่ยมี BTC เก็บสะสมไว้อยู่ถึง 40 million US ดอลลาร์นะครับ อ่ะแล้วก็อีกข่าวหนึ่งนะครับ เขาบอก MicroStrategy เอาอีกแล้วนะครับ ก็อันนี้ปะนี่ MicroStrategy ซื้ออีก 147 million worth of Bitcoin นะครับ ตอนที่ไม่รู้ว่าซื้อแล้วร่วงเลยหรือว่าซื้อก่อนร่วงนะครับ แต่อันนี้เขาบอกว่ามันเป็นSeptember 24 เนาะ เออ ดังนั้นก็แปลว่าเมื่อวานนี้มันซื้อ แต่พอมันซื้อทีไรแม่งร่วงทุกทีเลย นะครับ รอบนี้ไม่ได้ประกาศแต่ร่วง เออ ถ้ามันประกาศเราก็คงจะ เตรียม short รอนะครับ ก็อันนี้เขาก็ เพิ่งซื้อสดๆร้อนๆเลยนะครับ เมื่อวาน อ่ะอีลอน มัสก์นะครับเขาบอกว่า tease next big X นะครับ update in chat with Dogecoin นะครับ designer นะก็ อันนี้เขาก็ไปแอบลับลมคมในกันไม่รู้ว่าต้องการจะปั้นข่าวให้มันพุ่งหรือเปล่านะครับ ก็ ลุ้นดูนะส่วน CRV นะครับ ก็ยังเป็นสัญญาณขาขึ้นเริ่มกลับตัวขึ้นมานะหลังจากที่ร่วงยับนะครับ เออก็ จะกลับขึ้นมาได้จนถึงแนวต้านด้านบนหรือเปล่า เดี๋ยวมาลองตีแนวต้านกันดูนะครับ ส่วนต้นคอยนะครับเขาบอกว่า partner กับ Tencent Cloud นะครับ Chainbase to boost ต้นคอย Development นะครับ ก็ช่วงหลังต้นคอยนี่มาค่อนข้างแรง นะครับ เออแล้วก็ วันนี้นะครับจะเห็นได้ว่า GLMR มานะครับ แล้วก็สตอร์มานะครับ ที่เหลือ ยับ ยับนะครับ ตอนนี้ชาโตเหมือนเพิ่งขึ้นมาเมื่อคืนตอนเย็นๆนี่เองนะครับ ที่เหลือตัวอื่นเริ่มนิ่งๆกันแล้วนะเหรียญก็ต้องบอกว่าเหรียญฝั่งจีนเริ่มมา ส่วนเหรียญฝั่งไทย เอ้ย ส่วนเหรียญฝั่งอเมริกาก็ กลับตัวมาเล็กน้อยหลังจากที่เมื่อเช้าลงไป26 แล้วก็มีเด้งมานิดนึงตอนนี้นะครับ มองว่าน่าจะเป็นการเด้งเพื่อลงต่อเพราะอะไร เพราะว่า พอมาดูใน 4 ชั่วโมงนะครับของเจ้าดอลลาร์เนี่ย ตรงนี้ยังเห็นว่าดอลลาร์ยังพยายามขึ้นต่อนะครับ ยังไม่มีสัญญาณที่จะลงนะครับ Time Frame Day ก็ยังปิดแท่งเขียวสดใสพุ่งขึ้นมาอย่างสะใจนะครับ ส่วนทองคำนะครับก็ต้องปิดแดงลงมานะครับ เพราะว่า ดอลลาร์มันลากขึ้นเนาะ เออทองก็อาจจะต้อง รอกันไปก่อนละกันนะครับ ส่วนทองคำตอนนี้แนวรับเนี่ย ที่ดูดูก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 1920 นะครับ ถ้าตรงนี้ ทำเป็น bear flag ก็อาจจะมีโอกาสลงต่อได้นะครับ ต่อมานะครับในส่วนของ S&P นะครับ ลงมาที่แนวรับแล้วเห็นไหม ให้ไว้เป๊ะมาก 4310 นะครับ ก็ลงมาเก็บเรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับก็คือเจ้า NASDAQ NASDAQ ลงมาเกือบจะทดสอบ low เดิมนะครับ แต่ว่า ยังไม่ถึง low เดิมนะครับ ดังนั้นตรงนี้ สำหรับ NASDAQ เนี่ย ถ้าดูจากแนวรับเนี่ย น่าจะอยู่ที่โซนราวๆประมาณ 14466 นะครับ อาจจะยังลงต่อได้อีกหน่อยหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ถ้า S&P กลับตัวขึ้นก็อาจจะขึ้นก็ได้ แต่ว่าตรงนี้ถ้ามองเป็น channel เนี่ย น่าจะต้องลงอีกหน่อยหนึ่งนะครับเส้นแดงนี้บอกว่ายังไม่ลงง่ายๆ เอ้ยยังไม่ขึ้นง่ายๆ ต้องลงก่อนนะครับ อ่ะ total ของเรานะครับ แดงเปิดเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ แปลว่าลงได้อีกไหม ลงได้อีกนะครับ อย่างที่ผมบอกคือแนวรับเป้ามันอยู่ที่ 1.01 อ่ะ อาจจะ rebound เล็กๆ น้อยๆ ไปไปมาๆแล้วก็ค่อยลงมาเก็บลงมาตรงด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ USDT นะครับ ขึ้นมาติดต้านที่ 8.2 เห็นไหมเส้นประสีฟ้าพอดีเป๊ะเลยนะครับ ก็ถ้ามันเบรก 8.2 ไปได้ มันก็จะพุ่งมาที่ 8.6 แล้วเราจะเจอกับตลาดหมีอีกหนึ่งพักใหญ่ ๆ นะครับ ตรงนี้ยังเขียวชอุ่มอยู่นะ ยังดูแล้วน่าจะมีลุ้นไปต่อนะครับ แต่ว่ามาดูใน time frame day ตรงนี้ เราจะเห็นตรงนี้เกิดสัญญาณ bearish ครั้งที่ 1 นะครับ เกิด bearish ส่วนตรงนี้นะครับ แดงพยายามจะตัดขึ้นมา แต่ว่าเขียวยังไม่ให้ตัดนะครับ ก็ยังวิ่งขึ้นมาแดงตึงราคาหนีขึ้นมาได้นะครับ ต่อมาที่ BTC Dominance นะครับ เราจะเห็นได้ว่าสัญญาณของมันเนี่ยพุ่งออกมา แต่ว่าตอนนี้เหมือนอยากจะลงมา test ฐานนะครับ ที่ประมาณ 49.75 นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Bitcoin วันนี้นะครับ ถ้าเราสังเกตเนี่ย มันก็คือไม่ผ่านเส้นแดงตรงนี้เนาะ โดนกดกลับลงมานะครับใน time frame day นะครับ target ที่เรามองกันเอาไว้ตอนนี้ลงมาถึงที่โซน 0.5 และ 0.58 เรียบร้อยแล้วนะครับ กระตุกไส้ลงมานิดนึงลงมาเก็บนะครับ ลงมาที่โซนแนวรับบริเวณนี้ ถามว่าลงได้อีกนิดนึงไหม ถ้าแดงมันปิดแบบนี้ก็ไม่แน่นะครับ อาจจะมีโอกาสนะครับ ที่จะลงต่ออีกหน่อย ดูใน 4 ชั่วโมงนะครับขึ้น peak อยู่นะครับ ยังไม่ยอมตัดหัวลง ถ้าตัดหัวลงแปลว่ามีโอกาสกลับตัวขึ้น ตอนนี้ต้องเบรกหนี 26 200 ตรงนี้ขึ้นไปให้ได้นะครับ แนวต้าน 262 เท่าไหร่เนี่ย 212เหรอ ประมาณนี้นะแถวๆนี้นะ 262 12 220 แล้วกันนะประมาณนี้นะครับ ถ้าเบรกกลับขึ้นมาได้ ก็อาจจะขึ้นมา retest แนวต้าน 26500 อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วค่อยลงต่อก็ได้นะครับอ่ะภาพรวมของ Ethereum นะครับ ก็เมื่อวานนี้ก็บอกแล้วว่ามันหลุดแนวรับขาขึ้นไปนะครับ พอมันเริ่มที่จะมีสัญญาณหลุดเส้นนี้ปุ๊บ มันก็มีโอกาสที่จะเริ่มลงต่อเนี่ยเส้นนี้เนาะที่เคยให้นะครับ เนี่ยมันหลุดปุ๊บ มันก็ใช้เววิ่งลงเลยนะครับ ก็ดังนั้นก็ตอนนี้ย่อลงมานะครับทำ lower low อยู่นะครับ ตรงนี้สัญญาณยังไม่มีbull ใดอะไรใด ๆ นะครับ ก็ต้องดูว่าจะ retest กลับมายืนเหนือ 1582 ได้ไหมนะครับ 1590 คือแนวต้านสำคัญแล้วกัน ถ้าเบรก1590 ไม่ได้ก็ขึ้น retest แล้วลงต่อนะครับ ตอนนี้ภาพรวมยังมองเป็นการลงต่อนะครับ แล้วก็ ในส่วนของ Binance ก็เช่นกันนะครับ Binance ก็หลุดแนวรับเส้นนี้ตั้งแต่เมื่อวานเนาะใช่ปะอาทิตย์เนี่ยหลุดโป๊ะ แล้วก็วิ่งตรงๆออกมาก็ลงนะครับ ตอนนี้ก็ลงมาแต่ยังไม่ทำ lower low นะครับ แนวรับน่าจะอยู่ที่ด้านล่างแถวๆนี้นะครับ บริเวณ 204 นะครับ ต่อมาที่ ADA นะครับ ก็ไม่ไปไหนเลยตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้นะครับ แต่มีกระตุกลงมาเมื่อคืนนะครับ ตอนช่วง 7 โมงเช้า 2,004 ก็มานะครับ แต่ว่า target ที่มองถ้ามัน เป็นแบบนี้ก็อาจจะร่วงลงมาได้ที่ 2350 low เดิมนะครับ วันนี้มีตัวที่น่าสนใจก็คือเจ้า APT นะครับ APT เขาบอกว่า มีข่าวนะครับว่าแฮกเกอร์เนี่ยเอาเหรียญโทเค็นปลอมเนี่ยโยนเข้าไปใน Exchange แล้วก็สามารถที่จะขายได้ด้วย นะครับ ดังนั้นตอนนี้แอปเป็นเหรียญหนึ่งที่น่ากลัว แต่ว่าผมงงว่าข่าวร้ายมาแต่ราคาพุ่งขึ้นไป ราคามันกลับพุ่งขึ้นมาที่ 5.82 นะครับ แล้วก็ โดนกด reject กลับลงมานะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะลงมา retest นะครับ แนวรับน่าจะอยู่ที่โซนประมาณ 5.4 นะครับ ถ้าหลุด 5.4 ก็ลงยาวมาเรื่อยๆ จนถึง 5.2 นะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูที่ Worldcoin กันนะครับ Worldcoin เนี่ย ตอนนี้กำลังจะเบรกแนวต้านแล้วกันนะ ผมมองแนวต้านเอาไว้คร่าวๆที่ประมาณ high เดิมตรงนี้ นะครับ high เดิมอยู่แถวๆ 1.7337 นะครับ ถ้าเบรกได้ตรงนี้มีโอกาสพุ่งขึ้นไปต่อแล้วกันนะครับ อ่ะแล้วก็ BEL อ่ะ BEL นี่เหมือนเพิ่งเบรกออกมาเห็นไหมเพิ่งเบรกออกมา แล้วตรงนี้ก็ พยายามที่จะขึ้นต่อนะครับ ถ้าสำหรับ BEL ตรงนี้ ขึ้นมา retest high เดิมแล้ว 6,000 เท่าไหร่เนี่ย โซน 6,100 6,200 ตรงนี้นะครับ เบรก 6,200 ได้ลุ้นขึ้นต่อนะครับ เพราะว่าสัญญาณเพิ่งจะมาทำ คล้ายๆ ลักษณะ bullish pennant ด้านบนตรงนี้นะครับ เจ้า BEL เนาะ รอดูแล้วกันว่าเบรกได้ไหมนะครับ ถ้าเบรกได้ก็ ลุ้นไปต่อแล้วกันนะครับ target คร่าวๆนะครับที่ดู เบรกได้เนาะอาจจะวิ่งกลับมาที่โซน 6,600 นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Satoshi ดูว่าจบยังนะครับอ่ะ Satoshi นะครับเพิ่งพุ่งปั๊มเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็ สัญญาณตรงนี้มองว่า ใน time frame day เนี่ย ผมมองว่าน่าจะเป็นการขึ้นรอบสุดท้ายนะ มองแนวต้านไว้แถวๆนี้นะครับ ก็ เอาว่าถ้าขึ้นมาไม่ผ่าน 4,500 นะครับ น่าจะจบรอบแล้วก็เริ่มลงแล้ว time frame week นะครับ ก็ เหมือนกำลังเริ่มที่จะกลับตัวเพิ่มขึ้นมาเองอะดังนั้นถ้ามองว่าทะลุ 4,500 ได้ตรงนี้อาจจะเป็นสัญญาณการไปต่อก็เป็นไปได้นะ เพราะ week บอกเพิ่งมา อาจจะมาสั้นๆหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้เพราะว่า ถ้าดูจากตลาดบิตคอยแล้วก็ ไม่ค่อยจะสวยสักเท่าไหร่นะครับอันนี้แท่ง1ชั่วโมงปั๊มขึ้นมากำลังลงหาที่ test อยู่แล้วกันนะครับก็ รอดูว่า1ชั่วโมงปิดยังไงแล้วกันนะครับ ถ้าปิดสวยๆอาจจะมีลุ้นไปต่อนะครับ4ชั่วโมงยังถือว่าเป็นแท่งที่มีลุ้นขึ้นต่อแล้วกันอย่างน้อยก็ไปทดสอบที่ high เดิมนะครับเป้า target สั้นๆตรงนี้มองไว้ที่ประมาณ3950 Rune นะครับอันนี้มีคนแจ้งมานะครับ ก็ ถ้าสังเกต Rune เขาบอกว่า ดู week สวยไหมครับ นี่นะครับ week เนี่ยแนวต้านเห็นไหมครับตรงนี้ขึ้นมาทดสอบแนวต้านแนวต้านหลายครั้งมากนะครับ เอาเป็นว่าอย่างที่เคยแจ้งไว้แล้วกันตัว weekly เนี่ยนะครับแนวต้านสำคัญเนี่ยถ้าให้มองก็คือประมาณโซนที่ 2.1 นะครับทีนี้มันขึ้นมาผมปิดตรงนี้ก่อน มันขึ้นมา 1 2 3 ตรงนี้ลง retest กรอบ นะครับแล้วก็พยายามจะขึ้นใหม่แต่เกิด rejection กลับลงมาใหม่นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะบอกว่า ถ้า มันตั้งฐานได้ นี่ตรงนี้เห็นไหมเราจะเห็นว่ากรอบของการตั้งฐานมันอยู่ที่โซนบริเวณนี้ 1.36 นะครับส่วนแนวต้าน อยู่ที่ตรงนี้นะครับ 2.02 แล้วกันเฮ้ยกดผิด มันอยู่ที่ 2.02 นะครับ ก็คือตอนนี้เหมือนเราขึ้นมาเล่นอยู่บนกรอบนี้นะครับถ้าเบรกกรอบนี้ได้ก็ขึ้นต่อนะครับ เป้า target คร่าวๆที่มองเนี่ย target คร่าวๆนะครับ กรณีที่เบรกได้เราก็จะวิ่งขึ้นมาเล่นที่โซน3ดอลลาร์ตรงนี้ต่อละกัน เนาะ3ดอลลาร์คือแนวต้านเดิมตรงนี้ ก็จะค่อยๆขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับมองจาก time frame week เหมือนอยากไปต่อ มาดูใน time frame day กันบ้างนะครับ day ตรงนี้เหมือนจะ break เอากรอบนี้ขึ้นมานะครับแต่ขึ้นมายังไม่ทันไรเลยเดี๋ยวคงจะลงมา retest ฐาน โซนบริเวณนี้อีกครั้งหนึ่ง นะครับ 1.63 นะครับถ้า test โซนแถวๆบริเวณนี้แล้วไม่หลุดเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อแล้วกันเนี่ยตรงนี้จริงๆก็มีแนวรับอยู่นี่เนี่ย ถ้ารับอยู่นะครับก็ลุ้นขึ้นมา test ตรงนี้แล้วก็ไปต่อนะครับอันนี้คือ target คร่าวๆที่ดูสำหรับ Rune นะ ดูใน4ชั่วโมงนะครับตอนนี้ แดงลงมานะครับแต่ว่า เริ่มจะหมดแรงที่จะกดหรือเปล่าไม่รู้นะอันนี้เส้นกดนะครับเส้นกดก็กดลงมาประมาณนี้นะครับเพิ่ง break out ขึ้นมาพยายามที่จะหนีขึ้นมาแต่ว่ายังเปิด doji อยู่2แท่งนะครับยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อาจจะลุ้น retest อีกรอบหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้นะก็รอดูกันไปแล้วกันนะครับ วันนี้นะครับมีขอ KUB มานะครับ วันนี้เห็นเรียวเอ็กร่วมยับ <laughs> ส่วน KUB เนี่ยโอ้โหไปไม่ถึงฝันจริงๆนะครับ ก็ขึ้นมาได้แค่ 40 ตรงนี้นะครับ เบรกขึ้นมาปุ๊บ retest แล้วหลุด พอมัน retest หลุดมันก็ตกลงมานะครับ ทีละบาทบาทบาทนะครับ แนวรับ เขียวยังไม่ตัดขึ้นนะ เขียวยังไม่ตัดขึ้นแดงแดงโผล่ขึ้นมาอยู่นะครับ ตรงนี้ก็ยังถามว่าสวยไหมก็ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่สำหรับ Bitkub ดูใน time frame day นะครับ แรงกดยังมีมาอยู่นิดนึงนะครับ แต่ว่าเหมือนค่อยๆแผ่วลงแล้วนะครับ รอดูว่า 30 เท่าไหร่เนี่ย ตัวนี้ก็คืออย่าหลุด low เดิมแล้วกันนะ 36.87 ตรงนี้นะครับ หรือ 85 เนี่ยโดยประมาณนะครับ อย่าหลุดแล้วกันนะ ถ้าหลุดก็ อาจจะเกิดสัญญาณกลับตัวไหมไม่มีนะครับ ดังนั้น มองไว้ว่า 36 อาจจะมาได้นะครับ อาจจะมาได้ครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าดูทรงแบบนี้ ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นะครับ ต่อมา วันนี้มีใครอีกที่วิ่งวิ่งชิ่งชิ่งCRV นะครับ ขึ้นมาปุ๊บเปิด หัวพญานาคงอลงมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เราก็นับ wave คร่าวๆสิ เนี่ยขึ้นมาตรงนี้ ขึ้นนี่ ลงนี่ ขึ้นนี่ overbought overbought 2ครั้งนะครับ bearish 1ครั้ง ก็ลุ้นว่าอย่าหลุด low แล้วกัน หลุด low ก็ short แม่งเลยนะครับ ตามสูตรเดิม ประมาณนี้นะครับ แนวรับมองไว้ที่ 0.5 นะครับ ถ้าหลุด 0.5 น่าจะเป็นสัญญาณการเข้า short ได้ นะครับ แต่ถ้ายังไม่หลุด 0.5 ก็ อย่าเพิ่งเสี่ยงแล้วกันนะครับ โดยรวมแล้วตรงนี้ก็คือ เบรกขึ้นมา เนาะเบรกขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ร่วงมาที่ 4,800 นะครับ ถ้าหลุด 4,800 ก็ลงต่อไปเรื่อยๆ นะครับ Time Frame Day นะครับ เปิดแท่ง doji มา 1 แท่งนะครับ แต่ว่า แนวต้านเนี่ย ถ้าคิดว่าจะขึ้นมา test อีกครั้งหนึ่งน่าจะมาที่ 5,500 อีกรอบหนึ่งได้นะ 5,500 5,600 นะครับ ตรงนี้เพิ่งตัดขึ้นหนึ่ง day บอกว่าเอ้ย ขอขึ้นหน่อยเหอะ ลงมานานแล้วนะครับ ก็ อาจจะมีโอกาสที่จะกลับตัวขึ้นมาได้ชั่วคราวเนาะ แต่ว่าติดแนวต้านด้านบนตรงนี้ก็ต้องดูว่าจะยืนไหวหรือเปล่าแล้วกันนะ ถ้าหลุด 5,000 ก็ อาจจะกลับลงมา test ที่เดิมนะครับ 3,800 เอ้ยเอา 4,400 กันนะครับ 4,400 3,800 ตาม target ถ้าร่วงนะ ต่อมานะครับ สำหรับ Maker นะครับ Maker เมื่อวานที่ผมบอก มันก็ยังยืนประคองอยู่นะแต่ว่ามันกลับตัวขึ้นมาไม่ไหว นะถ้าดูใน day นะมันยังกลับขึ้นมาไม่ไหว มันยังยืนเหนือ 0.236 ไม่ได้นะครับ ก็คือ แนวต้านเดิมนะครับ ตรงนี้เบรกไม่ได้ sideway ออกข้างนะครับ สีแดงเริ่มตัดเข้ามามีบทบาทนะครับ ดังนั้นตรงนี้ ผมมองว่ามีโอกาสลงมากกว่าขึ้นนะ ตรงนี้มองว่าจะทำไหล่หัวไหล่หรือเปล่านะครับ มาดูใน time frame 1 ชั่วโมงกันว่ามีสัญญาณอะไรกับตัว ตรงนี้ high ก็ low นะครับ lower low มาเรื่อยๆนะครับ อาจจะสลับฟันปลากันลงไปเรื่อยๆ แต่ว่า มี bull div ไหมก็ไม่มีครับ ยังไม่เกิดสัญญาณ bull divergence ใดๆมองว่าค่อยๆลงนะครับ ตอนนี้ที่เห็นนะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ น่าจะมี คนรอ short เยอะนะครับ ทีมพี่สีน่าจะรออยู่ ดังนั้นตอนนี้เนี่ย ถ้ามันหลุดลงมานะครับ ก็ยับนะครับ ใต้ 126เมื่อไหร่ไหล ลงไปเรื่อยๆนะครับ sideway down มองอย่างนั้นนะ แต่ week อย่างที่ผมบอกนะ มันยังขึ้นไม่สุดนะ แล้วแท่ง week ที่แล้วอย่างที่ผมบอกคือเฮ้ย มันขึ้นเขียวๆมาอย่างนี้อย่าเพิ่งไปเสี่ยง short มันยังขึ้นต่อได้ นะครับ ยังมีลุ้นไปต่อ Time Frame Day ก็ยังมีลุ้นอยู่ เพราะยังเปิดเขียวอยู่นะครับ แต่ 4 ชั่วโมงเนี่ยสัญญาณเริ่มไม่ดีแล้วนะครับ สัญญาณ 4 ชั่วโมงเริ่มไม่ดีแล้ว ดังนั้นถ้าเบรกขึ้นไปนะครับ ถึงจะมีโอกาสที่จะตาม FOMO buy เท่านั้นนะครับ ถ้าเรามองตาม 4 ชั่วโมงแบบนี้เราต้องเข้า short แต่ถ้าเบรกขึ้นเราค่อยเปิด buy ตามนะครับ แนวต้านตั้งไว้ที่ high เดิมคือ 1304 นะครับ บนบริเวณนี้ ประมาณนี้นะครับ ต่อมา ลิงก์แล้วกันนะ สำหรับลิงก์ ขึ้นมายืนนะครับบนแนวต้านที่เคยให้ไว้เนาะ กรอบเส้นนี้นะครับที่กด ขอปิดก่อนเลย ตรงนี้ ใช่ไหม กรอบนี้หนึ่งอัน เส้นกดตรงนี้ เห็นปะ มันขึ้นมายืนบนกรอบแนวต้านได้นะครับ แล้วก็เปิดแท่งกำลังลุ้นกลับตัวขึ้นนะครับสำหรับ 4 ชั่วโมง นะครับ แต่ว่าตรงนี้พอเราดูปุ๊บโอ้โหพอเข้ามา 4 ชั่วโมงทำไมมัน เปิดแดงซะงั้นล่ะข้างบนนะครับ ตรงนี้มองเป็นคล้ายๆลักษณะของ Channel นะครับ Channel อาจจะมีโอกาสที่จะเป็น rising wedge นะครับ เพื่อที่จะโดนกดลงไปข้างล่างนะครับ ก็ ต้องระวังหน่อยกันเนี่ย ถ้ากดหลุดลงมานะครับ ก็อาจจะลงมาที่แนวรับเส้นล่างตรงนี้ครับ แนวรับอยู่ที่ 6.6 นะครับ แต่ตรงนี้เราก็มีเส้นเหลืองที่ คอย support ครั้งที่ 1 support ครั้งที่ 2 แล้วก็ปั๊มขึ้นมาอยู่นะครับ ก็ ไม่รู้จะลงมาใหม่นะแต่ดูทรงแล้วก็ เหมือนยังไม่ได้ไปนะง่ายๆแน่ๆนะครับอาจจะใช้เวรออะไรบางอย่างนะครับ เพราะว่าดูเส้นกด2แท่งตรงนี้แล้วเหมือน สัญญาณ reject ค่อนข้างรุนแรงนะครับ rejection ตรงนี้ค่อนข้างรุนแรง อาจจะวิ่งกลับลงมานะครับ อาจจะวิ่งกลับลงมาหาฐานด้านล่างได้นะตรงนี้ นะครับแนวรับอยู่ประมาณแถวๆ7เหรียญแล้วกันนะครับ ต้นคอย สุดท้ายละวันนี้ ไหนว่าข่าวดี ช่วงยับนะครับ ต้นคอยยับแล้วนะครับไม่รอดแล้ว ตรงนี้ ก่อน แนวรับอยู่ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับประมาณแถว 1.8 กว่าๆนะครับ มาดูก่อนว่ามีตรงไหนที่รับได้อีกไหม ถ้าเราตีฟิโบโซนนี้นะครับลงมาถึง 0.45 แล้วนะครับแต่ว่า คิดว่าลงต่อนะเพราะดูจากแท่งแบบนี้นะครับ 0.5 2.1 อาจจะมีลุ้นที่จะ rebound ขึ้นเล็กน้อยถ้า rebound ขึ้นมาไม่ผ่าน 2.157 ตรงนี้นะครับก็มีโอกาสที่จะลงต่อ เนาะ เราดูแนวรับเนี่ย นะครับ แล้วก็เส้นกดตอนนี้นะครับ ผมว่าทะลุเรียบร้อยนะครับทะลุมาแล้ว พูดไม่ทันขาดคำนะครับ ก็ดูประมาณนี้ จะสังเกตได้ว่าน่าจะทะลุนะครับแล้วก็คิดว่าแนวรับน่าจะอยู่ที่ประมาณโซน 0.5 นะครับแต่ถ้ามันจะลงไปมากกว่านี้ 0.618 ก็ดูเป็นทางเลือกที่ดีเพราะว่าตรงนี้มีแนวรับ 1 2 แล้วก็ขึ้นไปเลย อาจจะลงมาถึงตรงนี้นะครับดังนั้นมองไว้ที่ประมาณ 1.99 แล้วกันนะครับโดยประมาณนะ ก็ ยังไงอาทิตย์นี้ผมก็มองแดงอยู่แล้วนะครับ ก็ ระมัดระวังงานนิดนึงแล้วกันนะครับวันนี้ก็หากใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามแล้วกันนะครับเพื่อจะไม่พลาดในการวิเคราะห์วันรุ่งขึ้นนะครับยังไงวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับฝันดีราตรีสวัสดิ์